มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติมหาชนจำกัด มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ร้อยตำรวจโท ดรมนัสโนนุช ประธานมูลนิธิ Oracle of Life มอบถุงยังชีพตามโครงการ หนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่วัดบางสะแก ตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติมหาชนจำกัด หรือ เอ็น ที จัดขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ตำบลบางตะเคียน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี นายอำเภอสองพี่น้อง และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมถวายถุงยังชีพให้แก่พระสงฆ์วัดบางสะแกจำนวน สิบ ชุด และมอบถุงยังชีพจำนวน ห้าร้อย ชุด ให้แก่ตัวแทนผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากนั้นประธานมูลนิธิ Miracle of Life พร้อมคณะ เดินทางไปมอบถุงยังชีพจำนวน สิบ ชุด ให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยพื้นที่ตำบลบางตะเคียน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัย สำหรับตำบลบางตะเคียนมีครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน ประชากร ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ประกอบด้วย แปด หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลติดแม่น้ำท่าจีน จึงทำให้บ้านเรือนประสบปัญหาอุทกภัย ทั้งนี้จากการสำรวจมีครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครัวเรือน